สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอต้มข่าไก่หัวปลีย่างครับ หัวปลีมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ ย่างไฟจนหอมแล้วนำมาใส่ต้มข่าไก่อร่อยมากครับ วันนี้เราใช้หัวปลีหนึ่งหัวครับ ย่างไฟจนสุกเลยนะครับ ใช้เวลาพอสมควรครับ กว่าจะสุกข้างนอกก็ต้องเกรียมอย่างนี้แหละครับ ใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นเสียบลงไปถ้าผ่านง่ายๆก็แสดงว่าสุกแล้วครับ ลอกเปลือกนอกที่โดนไฟไม่เกรียมออกทิ้งไปเลยครับ ตัดแบ่งครึ่ง แล้วหั่นเป็นชิ้นขนาดกำลังดีครับ หัวปลีย่างสุกแล้วจะหอมครับ นิ่มทานได้ทั้งหัวเลย หั่นเสร็จแล้วถ้าแฉะก็บีบเอาน้ำออกบ้างนะครับ เนื้อไก่ หัวปลีย่างและกะทิครับ ข่าตะไคร้หอมแดงใบมะกรูด พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูแห้งทอด เครื่องปรุงรสก็ตามภาพเลยนะครับ เปิดเตาตั้งน้ำจนเดือดครับ จากนั้นใส่ข่าตะไคร้หอมแดง ตามด้วยใบมะกรูดครับ พอน้ำเดือดอีกทีก็ใส่เนื้อไก่ลงไป ใส่เกลือครับ ต้มไปเรื่อยๆจนไก่เริ่มจะสุก ก็ใส่หัวปลีที่เราย่างไว้ครับ ปิดฝาเพื่อให้เนื้อไก่สุกนุ่ม จากนั้นก็เติมหัวกะทิลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาครับ โรยหน้าด้วยพริกขี้หนูสวนบุบ ตามด้วยพริกขี้หนูแห้งทอด โรยหน้าด้วยผักชีไทยและผักชีฝรั่ง ชิมรสจนถูกใจแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็เติมน้ำมะนาวลงไปอีกได้ครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ